โอ้ดู
เหมือนสึนามิเลยอะ แต่เขามองไม่ออกแล้วน่ะ มันเหมือนภูเขามากกว่าเข้าไปทางไหน
ทะเล
คะ ถ่ายอย่างนี้นะ
จ้ะ อืมตอนนั้นที่เรามาถ่ายตรงนี้กันเนาะ
มาถ่าย wedding ค่ะ มาถ่าย Pre Wedding ค่ะ อันนี้เจ้าบ่าวค่ะ เจ้าสาวอยู่นี่ค่ะ เจ้าสาวอยู่นี่ค่ะ สวยไหมคะ
ที่ไหน
ที่ คุ้งกระเบนค่ะ เอ้ยคุ้งวิมาน
คงวิ่ง
<laughs> คุ้งวิมานค่ะ
ชายหาด
ใช่ค่ะ คุ้งวิมานค่ะ ฝนตกหนักมาก รถเลอะหมดเลย จะถ่ายคู่กับรถนั้นเนี่ย ถึงแล้วทะเล นี่ค่ะทะเล
ภูเขา
เดี๋ยวเจ้าบ่าวจะโดนตบค่ะ อ่ะ stop แล้วนะคะ หยุด
เอีย